สวัสดีค่ะ พบกับเพจดูดวงหมอฟ้าพยากรณ์นะคะ เพจนี้รับทำนายไพ่ยิปซีนะคะ อ่านเบอร์มือถือเบอร์มงคล พร้อมกับวิเคราะห์เบอร์จัดหาเบอร์ให้ตรงกับดวงชะตาและก็อาชีพของแต่ละท่านนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านดวงกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะของท่านนะคะจะเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจหมอฟ้าพยากรณ์ด้วยนะคะ รับสอนไพ่ยิปซีอ่านไพ่ยิปซีนะคะ วิเคราะห์เบอร์จัดหาเบอร์ก็สอนด้วยเช่นกัน ใครอยากจะมีรายได้เสริมในเรื่องของการดูดวงดูเบอร์นะคะ ก็ทักทายกันมาได้เลยนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะสำหรับการเช็คดวงประจำวันนะคะ โอ้โหนะคะ ราชินีคือเหรียญขึ้นใบแรกปรากฏว่านะคะในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการค้าขายเริ่มดีขึ้นนะคะ มีโอกาสได้หยิบจับทรัพย์สินเงินทองกันนะคะ งานที่หรือโอกาสที่จะมาก็จะมาจากต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศหรืองานราชการงานประจำนะคะ เงินมาแบบฟุกๆนะคะ ดวงของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถึงจุดเปลี่ยนของชะตาบ้านเมืองหรือเศรษฐกิจหรือการค้าขายหรือชีวิตประจำวันของเราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น แล้วคนก็รู้จักปรับตัวกันนะคะทำยังไงนะคะถึงจะปรับตัวได้ดีหาเงินได้มากขึ้นก็ต้องเป็นเรื่องของการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมมีความรับผิดชอบในงานนั้นๆมากขึ้นด้วยนะคะ ในเรื่องของการงานทุกสิ่งทุกอย่างเอกสารทุกอย่างต้องตามระบบของกระทรวงของราชการนะคะกฎหมายเข้มงวดมากขึ้นด้วยนะคะในเรื่องของดวงโดยรวมทั่วไปนะคะ มาเริ่มต้นเฉพาะเจาะจงกันเลยนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์มีดวงดีในเรื่องของการเงิน มีโอกาสได้หยิบจับได้หยิบเงินก้อนใหญ่นะคะ ใครปล่อยเงินกู้ไว้ หรือใครทำธุรกิจไว้นะคะ ก็เป็นวันที่เก็บเกี่ยวผลกำไรนะคะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำแต่ก็อาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนถ่ายในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะอาจจะต้องมีเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมกลยุทธ์กลวิธีนะคะทางงานธุรกิจสีเทายังเป็นงานที่ กอบโกยหรือมีรายได้ได้ด้วยนะคะ ในวันที่2นี้เล่ห์เหลี่ยมนะคะ กลยุทธ์กลวิธีนะคะ การทำงานที่จะต้องมี เล่ห์กลนะคะ กลอุบายนะคะ การแอบการปิดบังการอำพรางซ่อนเร้นเพื่อให้ได้บางสิ่งบางอย่าง เป็นไปตามความต้องการของตัวคนวันจันทร์เองก็จะสำเร็จด้วยนะคะ อย่าลืมเทคนิคกลวิธีกลยุทธ์นะคะ แล้วก็เล่ห์เหลี่ยมเอามาใช้ในวันที่2นี้นะคะ ต่อไปคนที่เกิดวันอังคารนะคะ มีความมุ่งมั่น อาจจะมีความเครียดเคร่งขรึมในเรื่องของงานที่ต้องรับผิดชอบนะคะ การพบปะเจรจาต่างชาติต่างภาษาหรือการเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือการถ่ายเทนะคะ บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็ดี หรือการ เดินทางที่จะต้อง นอนค้างอ้างแรมที่อื่นนะคะ ก็เป็นวันที่อาจจะมีความเครียดเรื่องของความรับผิดชอบแต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ คนที่เกิดวันพุธค่ะ ศึกษาหาความรู้เป็นวันที่นิ่งสงบอยู่กับที่นะคะ หาความรู้เพิ่มเติมทำสิ่งต่างๆที่ตัวเองอยากรู้หรือค้นคว้าหาข้อมูลทางโลกอินเทอร์เน็ตก็ดีหรือหนังสือก็ดีนะคะ เป็นวันที่พักผ่อนหย่อนใจเจอญาติผู้ใหญ่เข้าวัดทำบุญอยู่ในช่วงที่ โลกส่วนตัวสูงนะคะต่อไปค่ะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะหน้าที่การงานมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในทางที่ดีขึ้นมีโอกาสได้งานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานความรับผิดชอบของตัวเองก็ถือว่าประสบความสำเร็จมีความคิดเป็นผู้นำไม่ชอบอยู่นิ่งไม่ชอบอยู่กับที่เบื่อหน่ายและหงุดหงิดเล็กน้อยในเรื่องของการงานนะคะคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะมีเรื่องของการตรวจสอบนะคะการเงินการบัญชีการธนาคารนะคะอยู่ในช่วงที่อาจจะต้องจับผิดใครสักคนหนึ่งนะคะระมัดระวังในเรื่องของคำพูดอาจจะจู้จี้จุกจิกเกินไปนะคะแต่เรื่องของการเงินถือว่ามีโชคดีมากๆเรื่องของการเงินนะคะก็จะเป็นเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสารสำคัญสำคัญมีเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองหรือผลประโยชน์ของตัวเราเองก็สำเร็จราบรื่นดีนะคะคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะมีดวงของการเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศเดินทางต่างจังหวัดนะคะทำงานต้องมีคู่หูมีเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมงานก็ระมัดระวังเรื่องของการขัดแย้งสักเล็กน้อยนะคะ ยนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะตรงหรือไม่ตรงยังไงรีวิวมาทักทายกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ